นี่มันถ่ายกี่ตอนแล้ววะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ไหนกันไม่รู้นะคนที่ตัดต่อเขียนตรงข้างล่างเลยนะว่าที่นี่คือหัวหิน
โรงแรมอะไรก็ไม่รู้มัน
โรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน
โรงแรมหัวหิน
โรงแรมริมหาดหัวหินปะ
ไม่ใช่ริมทะเลหัวหิน
อ๋อ อันนี้กล้อง
อันนี้ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะ
อะไรไม่รู้ อ๋อ
ไม่รู้ จะไปตายเฮ้ยอันนี้ถ่ายจริงปะ
ถ่ายจริง
ไลฟ์สด
อันไม่ใช่ไลฟ์สดจ้ะ
สวัสดี Birdie Channel อันนี้ตัวจริงนะในการถ่ายช่อง
แต่ฉันลืมปิดกล้องยังไงล่ะ
เห็นไหมอันนี้คนจริงนะคะในช่อง Birdie Channel กดติดตามให้ด้วยนะ
นี่วันนี้เราเจอกับตัวมันเป็น Birdie Channel เพื่อนของฉันเองนะคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเรานะคะคนนี้เลยนะคะอันนี้ตัวจริงนะคะไม่ได้นะคะ
คนนี้นะคะนี่ ก่อนนะคะ
ถ่ายก่อน
นะคะนี่ค่ะนี่
ถ่าย ก่อนนี่นะคะ
แป๊บเดียวฉันปิดกล้องไม่
ดูหน้าเลย
อันนี้คือเพื่อนเราใช่ไหมอยู่โรงเรียนอะไรคะอยู่โรงเรียนอะไรคะ
ฉันปิดกล้องไม่ได้
สวนสุนันทาหรือเปล่าคะ
จุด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 
ใช่ไหมคะอยู่สวนสุนันทาใช่ไหมคะโอเคค่ะอยู่โรงเรียนเดียวกับเราเลย
ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายนะวันที่2แล้วทุกคนดูดิหน้ายังกระรัง
ก็ไม่ได้ถ่ายไปสระว่ายน้ำเนี่ยแล้วไปอีกไหมสระว่ายน้ำอ่ะ
โอ้ป้าไป
ไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
ไปเพราะว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้ว
จะพา ไปดู สระว่ายน้ำกันนะคะ
ไปดูสระว่ายน้ำกันนะ
อุ้ยเจ็บ
ถ่ายบ้านให้ดูด้วยออกไปแล้วถ่ายบ้าน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันนะ
สลามเยอะมาก
นี่นะคะบ้านอุ้ย
เยอะ
ถ่ายไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่ต้องถ่ายแหละ
ก็ขอลองถ่ายเลยบ้าง
ไปถ่ายสระว่ายน้ำ
นี่นะคะ
อย่าถือโครงเคงนะ พอถือโครงเคงแล้วมันไม่สวย
นี่เดี๋ยว
ขอดูหน่อยขอถือ
เราจะไป
ไม่ใส่รองเท้ากัน
สระว่ายน้ำกันนะ
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่านี่คือกล้องอะไร เดี๋ยวค่อยไปให้ไปดูช่องคินนอน Channel เดี๋ยวตากล้องไม่ใช่เอาคนตัดต่อลงหน่อยลงลิงก์หน่อย
ลงลิงก์ตรงนี้นะคะ
คนตัดต่อคือเจ้าของลงลิงก์หน่อยลงลิงก์หน่อยลงลิงก์หน่อย
ใช่ นี่นะคะนี่นะคะจะเป็นทะเลนะคะเห็นทะเลยังคะ
เขาก็จะ โอ้ทะเล
นี่ค่ะดูน้ำ
น้ำมาลง
ดูสระว่ายน้ำค่ะบ้านริมทะเลหัวหินนะคะ
น้ำมาลงแล้ว
น้ำมันเริ่มลงแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นทะเลนะคะ
ถือหน่อย
นี่นะคะนั่นแหละ
มา ไปเราจะพาไปดูกันนะจ๊ะ
เขาถือกล้องหน่อย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะอุ้ยทะเลค่ะทุกคน
ดูนี่ค่ะนี่นะคะทะเลนะคะอุ้ยตรงนี้ยังเหลืออยู่เลยนะคะ
มีหาดด้วยนะคะ
น่าจะเป็นน้ำขัง
เป็นแอ่งน้ำขังเลยนะคะ
เดี๋ยวเราพาผู้ใหญ่มาดูกันก่อนไหมว่าน้ำลงแล้วอุ้ย
เราลงไปดูไหมไม่อย่าเพิ่งบอกไปดูด้านล่างก่อน
คุณเจ้าของช่องลงมาก่อนค่ะ
อะไรนี้
ไป
มาดูให้กัน
นี่นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ
สระว่ายน้ำไปกันเลยเฮ้ย
ล้อเล่นนะคะ
เห็นเกลือกันเต็มเลยอ่ะ
เห็นเกลือไหมคะเห็นเกลือไหมคะ
คือจริงๆแล้วเมื่อเช้าแล้วก็ มาเล่นน้ำมาแต่ว่า
เล่นน้ำกันแต่
ลืมถือกล้องมา
ที่ลืมถ่าย
ของช่อง ลืมถือกล้องมา
ขอโทษนะคะที่ลืมถ่ายมา
อุ้ยแต่ว่าอันนี้น้ำมันก็จะใสมากเลยนะคะดูดิ
น้ำมันก็จะใสค่ะใช่
แล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นน้ำขังอุ้ยแต่มันใสนะน้ำมันใส
แต่ที่นี่นะมันจะเหนียว นะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันพูดเฮ้ยมีคนมาเล่นตรงนู้นด้วยเฮ้ยตรงนู้นมันไม่ทราย
แต่ตรงนู้นมันไม่ใช่ที่พักเรา
มันไม่ใช่ที่พักเรานะทุกคน Oh my god
มานะคะต่อไปนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปทางนี้เลยนะ คนที่ใส่รองเท้ามางั้นมากับเขาก็ได้
พาทัวร์รอบบ้านเนาะ
เดี๋ยว
พาทัวร์รอบบ้านเฮ้ยทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้ห้องเราเหรอ ห้องมีเหรอ ห้องมี อันนี้ห้องมี เราจะพากันไปดูนะถือรองเท้า จ้าจ้าถือรองเท้าไปด้วย
เราจะพา
ถือรองเท้าไป
ขอถือกล้องหน่อย
โอเค
อย่ากระตุกนะอย่ากระตุกนะฝันอย่ากระตุก
นี่นะคะ
ฝันให้เห็นหน้าฝันก็ได้ค่ะ
นี่เพื่อนมาอันนี้ห้องอะไรอ่ะเปิดให้ดูหน่อย
อันนี้ห้องอะไรคะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ห้องนอนนะคะลองเข้าไปดูไหมอันนี้สวย
ไม่ค่ะ
หาเห็น
ยังได้
ไม่เห็นแล้วด้านล่างไม่มีค่ะ
นี่ทุกคนนี่
นะกล้องนะกล้อง
นี่คนต่อ
ติดไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นค่ะ
ด้านล่างไม่มีนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัน
อุ้ยช่วยเก็บหน่อยดิคะเอาแต่รองเท้าเราอยู่ด้านล่างกันนะ
อย่า
แต่รองเท้าเขาเอาขึ้นมาข้างบน
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
น้องไปไหน
ช่วยเก็บกันหน่อย
ไม่รู้จ้า
วันนี้ลงไปข้างล่างกับเพื่อนหน่อยชั้นหนึ่งเลยเพราะเขาถอดรองเท้าไว้
ที่พาไปดูไม่ทั่ว เพราะว่าตามหาน้องของเพื่อนพี่นะ จังจะ เก็บบ้านออกแล้ว แต่ก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรนะ เพราะไม่ ผิดเล่นกับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนก็ลงไปหมดแล้ว แต่เราคนเดียวเนี่ย เราต้องรอแม่ แต่เราไปอยู่ข้างล่างกันดีกว่า ไปข้างล่าง ถึงฉันจะไปข้างล่าง ตัดฉากได้ปะตัดฉากร้องเพลงฉันได้ไหม แล้วก็ ไม่ตัดไม่เป็นไรเหรอ ชอบความฮาเหรอ ผักฮา ไฮ
เด็กๆก่อนแล้วเด็กๆเข้าไปแล้ว
โอเคขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
นี่อย่างนี้เลยห้องผักทีละคนเลยตุ้ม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 
เย้ ตัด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  กล้องจะ
ร้องดอกไม้บาน
ร้อนมาก
โอ้ย ถ่ายอยู่ตอนเนี้ย
ถ่ายอยู่บอกให้ตากล้องตัด
เฮ้ยถ่ายจริงเหรอ
ลมแรงมากนะทุกคน
ถ่ายเปล่า
แต่ฝั่งนู้นมันมีชายหาดอะทุกคนเห็นปะ
ใช่แต่ตรงนี้มันก็น้ำยัง
น้ำมันก็
ว่าไงคะ
จะมาบอกลาแต่ว่าถ้าไอฉากนั้นในบ้านที่เราถ่ายรูปอะแล้วก็เอารูปมาลงกันด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยไอสองคนนั้นไม่ทำอะไรสองคนนั้นอะ สองคนทำอะไรอะ
เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
เขาทำอะไรกันอะ เล่นอะไรเจ๊ เล่นอะไรเจ๊
เขาอยากเล่นทะเล
เจ๊จะเล่นอีกแล้วเหรอ
เขาอยากเล่นทรายด้วยอ่ะ
โอ้มันต้องเดินไกลเลยนะ
นี่ตรงนี้ก็เล่นได้
เล่นตรงนู้นก็ได้
เจ๊ไปหาบางแสนก็จบแล้ว
โอ้โหคนต้องได้คนโล่งมากเลยอ่ะ
คนโล่งแหละ
อุ้ยน้ำ
นี่จ้ะถ่ายหน้าเจ๊ถ่ายหน้าเจ๊ถ่ายหน้าเจ๊
เขาอยากไปดูโรงแรมอีก
นู่นเดินไปตรงบันไดไหมไปดูน้ำ
จริงๆแล้วยังไม่จบมากินคาเฟ่ กับฝูงเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันรักกันมากเลย
ไหนวะ นี่ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ถ่ายเลยแล้ว
ปล่อยดิ
ไปเจอกับเพื่อนฝูงคนเดิม
หันหลังไอ้หันนะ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 
เจเมลี่ ถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะคะ
ทุ่งนาแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่
มันเป็นร้านคาเฟ่อะไรนะ
มันเป็นร้านคาเฟ่ที่มันจะมี
ไปนา
ทุ่งนาเยอะ
เฮ้ยมันมีชิงช้าด้วยเธอ
คาเฟ่ อันนี้มันก็นาจริงนะ
นี่มันก็นาจริงมันชื่อว่าอะไรนะ
ไปนาคาเฟ่
ใช่
มันแข็งแรงด้วยเนี่ย
ไปนาคาเฟ่
ไปนาคาเขาไม่ชอบแดดอ่ะเขาใส่แว่นตาดีกว่างงเนาะเมื่อกี้มีแว่นตาให้ใส่ก็ไม่ใส่
เออ แดดร้อนมาก
ดีเจริญ
แดดแยงตาเลย
คือ ทุกคนชอบแดดหรือชอบลม
ชอบลม
เขาชอบแดด
เขาชอบลม
ชอบ
หนูก็ชอบลม
ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเขานะ
ดินอ่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเขาอ่ะเขาเวลาตอนเล่นน้ำเสร็จใช่ไหมเขาชอบแดด
ใช่ตอนเล่นน้ำเสร็จอะชอบแดดมันจะได้อุ่นๆแต่ว่า
ตอนเวลาหน้าร้อนอ่ะ
ตอนอยู่ข้างบนแบบธรรมดา
สมมติว่าตอนแบบเนี้ยมันก็จะอยากเอาลมเนี่ยแบบเนี้ยลมได้
ลมแบบไหนลม
ตอนนี้เรามาหน้าหนาวนะเรามาที่พฤศจิกายน
ใช่เดี๋ยว
เฮ้ยลืมบอกไป
2 วันแน่
ทุกคนลืมบอกไปเดี๋ยว ภายในวันนี้หรือไม่ภายในเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้าจะลงคลิป EP 2อะนะโรบอก
2
เพราะว่าหรือเปล่าฉันน่ะลงตอนปีที่แล้วถ้าเกิดว่าฉันลง
เดี๋ยวถือให้ดีๆก่อนนะ
ถ้าเกิดว่าฉันลงมกรามันจะกลายว่าเราไม่เจอกันปีนึงนะ
มาสูดอากาศกันไหมคะ
เดี๋ยวต้องดูไม้ต้องหักๆด้วยนะนี่ไงเนี่ย
ระวังนะคะต้องระวังนะเพลงแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้รู้จักก่อนนะ
เพลง มา
เดี๋ยวเราจะไปหาที่
นี่ไงค่ะมันมีร่องไม้ด้วยนะคะไม้แตกหัก
นะ
ที่ระวังนะ
เดี๋ยวตาช่อง
เราอยู่ตรงไหนนี่เราอยู่ตรงนู้นเหรอ
ตากล้องอยู่ไหนเนี่ยต่ออยู่ไหน
เบอร์ดี้เล่นโคลนไหม
ได้เดี๋ยวเราไปนั่งกัน
เล่นโคลน
ไม่มีโคนไม่มีโคน
ไม่มีโคลน
ได้นะ
ไหม
ไม่มีโคลนให้เล่น
ไม่มีโคนเล่นโคน
ไม่มีโคลนให้เล่นจ้ะเด็กๆ
ไม่มีโคนนะคะ เราจะไปหาผู้ชาย
ยัง
เอาอะไรก็ได้ เอาน้ำสตรอเบอรี่ เอ้ยเอานมชมพู
น้องฟังเอานมชมพู
นมสด
น้องเพลงเอานมชมพู
บอดี้เอานมสด
เอาอะไรเบอร์ดี้เอานมสด
ทุกคนนี่ เดี๋ยวจะให้ถ่ายเพื่อนฝูงไหม เฮ้ยแต่วิวสวยมากเลยนะทุกคน
ทุกคนตอนนี้คือเราอ่ะ นี่ไม่ได้เปิดกล้องอยู่
นี่ถ้ามา อันนี้จะให้ดูหน้า
นี่ถ้าเอา กาแฟ
นี่นะคะทอฝากเจ๊เมย์มาตอนไหนน่ะ
หาที่จอด
เมโลดี้อะไร
เฮ้ยแต่ว่าเราอยากไปตรงนู้นน่ะ คือเราอยากไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะไป
จะไปจริงเหรอฟัง
แต่มันหวาน
เขากินเหมือนนี่เออลองไปกับฟังหน่อยดิ
ไป ไปด้วย
ไปตามเจ๊ฟังที่เจ๊ฟังบอก ไปไหนกันเนี่ยผู้หญิง เฮ้ย ใต้กับตุ๊ด
เดี๋ยวเราไปเล่น
เดินเล่นกันดีกว่า
เล่นชิงช้ากันเดินเล่นกันเล่นชิงช้าอย่าวิ่ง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  อย่าวิ่งเจ๊รอหนูด้วยเจ๊
ได้นะตรงเนี้ยเดินได้ ตรงนี้เดินไม่ได้นะ
ถือกล้องอยู่เหรอ
ใช่ไม่ก็กระโดดลงไปมันแมน
คนป่าจ้ะ ไอเจ็บไปทุกคนไป เฮ้ยน้ำ น้ำน้ำน้ำ บอกส่งต่อ บอกส่งต่อว่ามีน้ำ โอ้พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาถ่ายให้ไหมตอนขากลับ
ไอ้ที่ตัวเองเดินตรงนั้นน่ะภูเขานั่นน่ะแม่อันตรายเหรอ
อะไร
ทุกคนเราไม่ชอบกิ่งไม้แบบนี้มันคัน
เสียหน้าเฉย
นี่อยู่ร้านอะไรแล้วเนี่ย
ผมโดนเสียหน้าเฉย มาทางนี้ครับมาทางนี้ มาเดินเที่ยวเล่น
ไม่น่าเดินทางลัดเลยเราไป เดินทางลัด
จะมาเข้าห้องน้ำเพื่อนตกโคลน
ใครตกโคลน
ขาดำปิดเลย
ทำไมฟัง
ลมค่ะล้มเบอร์ดี้พาไปเข้าเบอร์ดี้พาไปทางลัดล้มเลย
ไม่ก็ถ้าแบบคนบอกเองนะว่าจะก็ทางอะไร
ก็เท้าก็เปื้อน
แต่บอกว่าข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนแต่มันก็ยังเหยียบ
พาไปเข้าห้องน้ำ
มา เข้าห้องน้ำเลยจ้ะเด็กๆ
เราไม่ใช่เด็กเธอ
อะไรนี้
ว่าเราเป็นเด็ก
แล้วเธออยู่ปอะไร
ป.3
ฉันก็อยู่ป.3มันก็เท่ากันไม่ใช่
ไอ้จิ๋ว
ไอ้นี่
เรียกจิ๋วก็ได้ เฮ้ยจิ๋ว
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันอยากหาเรื่องไงตัวเนี้ย
ใช่เด็กเล็กกว่าเพื่อนเลย
อาจีอยากหาเรื่องเหรอ
ถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปได้ปะใช้กล้องอยู่นะถ่ายรูป
บอดี้ฉันคิดว่าเธออะ หาเรื่องหมาแหละ
ปิดกล้องก่อนสิเข้าห้องน้ำ
อุ้ยตายแล้วแค่ล้างอุ้ยปลา
เห็นแล้ว
น่ารัก
เฮ้ยอันนั้นสวยมาก
เฮ้ยอันนี้สีฟ้ากับ
ไปถ่ายรูปในทุ่งนาปะ
ไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปถ่ายรูป ดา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 โอ้ย ดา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  แล้วเพลงเพื่อนจนมีคนมาชนข้อง เด็ดชังอุ้ยอะไรอ่ะเมลอนเอาเมลอนเหรอน่ากินจริง น่ากิน
ใครที่จะไปทางนู้น
มันก็ไปได้ ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
เดี๋ยวก็เจอทางลัดอีก
อย่า
ภูเขาทางนี้เขาจะไม่เอา
ทางลัดอะไรอีกคะเบอร์ดี้ถ่ายรูปหน่อย
หนูไม่ชอบย่าน
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็ว
น่ากลัวจะตาย
มาขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ รูปนี้สวยนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ไหม